สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่พยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในปีกุนนะครับดวงในเดือนมิถุนายนนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยทั้งหมดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ขอให้บังเกิดขึ้นจริงกับผู้ที่เกิดปีกุนนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่า ในเรื่อง การงานธุรกิจของชาวปีกุนนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกเก้าใบนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เทวดาจะสื่อพลังความหมายในเรื่องการงานธุรกิจของชาวปีกุนนะครับให้พอได้รู้เป็นแนวทางในเดือนมิถุนายนนี้นะครับว่าการงานธุรกิจของท่านนั้นจะเป็นไปในรูปแบบใดบ้างนะครับของชาวปีกุนนะครับ ไปใบแรกขึ้นมานะครับ The World นะครับก็ความสำเร็จความเติบโตรุ่งเรืองนะครับที่ขยับขยายอาณาเขตเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีครับไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจการงานหน้าที่ใดนะครับทุกๆอย่างนะครับควบคุมอยู่หมดกับความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำนะครับหน้าที่ของท่านหรือการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับโอกาสของความเติบโตขยับขยายเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับขยายอาณาเขตต่างๆประเทศระดับสู่เรียกว่า Go Inter นะครับการทำธุรกิจ การท่องเที่ยวการสื่อสารออนไลน์ธุรกิจทางโลกโซเชียลนะครับหรือการทำ อาชีพธุรกิจทางเกษตรกรรมอะไรก็ตามแต่นะครับที่ส่งผลของความเติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีเป็นที่ พึงพอใจกับการขยายเติบโตรุ่งเรืองนะครับที่จะดึงดูดผลประโยชน์ ผลรายได้รายรับดึงดูดต่างเงินที่เป็นทั้งเงินในประเทศและก็เงินต่างประเทศนะครับที่หลายๆท่านสามารถดึงดูดเข้ามากับความเติบโตรุ่งเรืองนะครับ และก็โอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็มีเข้ามานะครับหนึ่งถ้วยนะครับ บางคนก็มีโอกาสได้รับโอกาสนะครับที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสการที่จะได้รับงานเข้ามาได้มีอาชีพทำที่จะสร้างรายได้ต่อไปนะครับหรือบางคนนั้นก็จะมีการทำธุรกิจอะไรของตัวเองขึ้นนะครับหรือบางทีก็ที่เรา ธุรกิจที่เติบโตมั่นคงอยู่แล้วก็จะมีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับในการเริ่มต้นกับโครงการใหม่ๆนะครับหรือที่ธุรกิจเติบโตอยู่แล้วก็มีการต่อยอดให้เติบโตมากยิ่งขึ้นเพิ่มขยายสาขาอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีๆไปสู่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับต่างทิศต่างผลกำไรการเงินที่เป็นเงินก้อนโตๆกับรายได้รายรับนะครับแล้วก็การเงินการทองที่มีเข้ามามากมายก็สู่ของการที่จะแปรสภาพให้เป็นทรัพย์สินต่างรถต่างบ้านอะไรได้ด้วยเช่นกันนะครับกับความสำเร็จใน ที่จะเริ่มต้นกับธุรกิจของท่านนะครับแล้วก็เป็นการพื้นตื่นตัวสู่ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับ จัดเหม็นนะครับ ตาที่ผ่านมาใครนะครับชาวปีกุนถ้าว่าอยู่ในสภาพที่ซบเซาในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่ไม่ค่อยกระเตื้องสักเท่าไหร่หรือมีความนิ่งตัวนะครับ หรือเหมือนกับลักษณะที่ว่าหลับสนิทนะครับไม่มีอะไรที่ตื่นตัวช่วงนี้นะครับเดือนมิถุนายนนี้ท่านจะกลับมาพลิกชะตาในเรื่องการงานธุรกิจของท่านสู่ความเติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นใครที่ปล่อยปละละเลยในเรื่องของการดูแลหน้าที่การงานธุรกิจของท่านก็อาจจะกลับมาตื่นตัวมากยิ่งขึ้นพลิกจากสถานการณ์ของความ เมินเฉยนะครับมาการทุ่มเทเอาใจใส่ดูแลเพื่อให้สถานการณ์ของการงานธุรกิจของท่านนั้นไปสู่ความเติบโตที่หวังที่ตั้งใจนะครับหรือบางคนนั้นนะครับตาที่ผ่านมา ในฐานะลูกน้องหรืออะไรก็ตามนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมาจะเต็มทำงานดูแลหน้าที่ของท่านไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ปล่อยปละละเลยมั่งเมินเฉยบ้างอะไรก็ตามนะครับหรือทำงานแบบเช้าชามเย็นชามบ้างอะไรก็ตามก็จะได้รับการกระตุ้นนะครับอาจจะถูกคำติเตียนมาหรือคำที่มาบอกกล่าวให้ได้เริ่มต้นกับการรับผิดชอบอะไรที่ดีๆที่จะไปสู่ของความเติบโตต่อไปนะครับก็เรียกว่าให้เกิดความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นใส่ใจในเรื่องของการงานหน้าที่ของ ตนเองมากขึ้นเพื่อไปสู่ของ เป็นผู้ที่มีคุณภาพในเรื่องของการทำงานนะครับให้ใส่ใจนะครับแปดเหรียญนะครับใส่ใจขยันมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ ให้มีการตื่นตัวนะครับให้มีการขยัน นะครับใครขยันอยู่แล้วก็อาจจะมีการใส่ใจในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างทุ่มเทมากยิ่งขึ้นโดยการคิดพินิจพิเคราะห์รายละเอียดต่างๆนะครับไม่ปล่อยปละละเลยแม้แต่เรื่องเล็กเรื่องน้อยนะครับหรือใครที่ผลิตสินค้าอะไรก็ตามให้บริการอะไรก็ตามนะครับก็มีการเสริมคุณภาพออกไปให้มีศักยภาพมากกว่าเดิมนะครับที่จะไปสู่จุดเด่นนะครับในการที่จะดึงดูดลูกค้าดึงดูด ที่จะรายได้รายรับเข้ามาให้มากกว่าเดิมนะครับก็เรียกว่ามีการใส่ใจ เริ่มต้นกับสร้างคุณภาพที่ดีๆมากยิ่งขึ้นให้สู่ความเติบโตนะครับแล้วก็มีพลังมี passion ในการที่จะตะลุยเดินหน้านะครับบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปอบรมสัมมนาไปเพิ่มเทคนิคความรู้อะไรเข้ามาไปรับไอเดียใหม่ๆนะครับที่จะนำมาประยุกต์มา ปฏิรูปต่างหน้าที่ธุรกิจของตัวเองให้มีความเติบโตเดินหน้าต่อไปด้วยความรวดเร็วอยู่ในระดับแนวหน้านะครับที่จะสร้างพลังดีๆให้เกิดขึ้นก็เดือนนี้มีพลังมี passion ที่จะผลักดันให้การดูแลทุ่มเทบางท่านก็จะมีในเรื่องของการเดินทางบ่อยนะครับในเดือนนี้เกี่ยวกับการงานธุรกิจของท่านหรือใครที่เคยทำงานอยู่ ในลักษณะนั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้อยู่บ่อยๆนะครับที่ผ่านมาก็เดือนนี้อาจจะต้องออกไปสัมผัสงานมากหน่อยนะครับที่อาจจะต้องไปถูกสายลมแสงแดดนะครับไปไปถึงในพื้นที่ของเนื้องานนะครับที่จะไปบางทีก็ไปดูไปเช็คไปตรวจสอบให้เห็นกับตานะครับว่าลักษณะของงานนั้นมีความเติบโตรุ่งเรืองจริงแค่ไหนนะครับจึงอาจจะต้อง ออกพื้นที่บ่อยนะครับแล้วก็อะไรที่ ลงเพียรพยายามมานะครับก็จะเกิดความสำเร็จเกิดความสมหวังดังที่รอคอยอยู่นะครับเกิดผลประโยชน์ กับความสำเร็จที่ให้ผลประโยชน์อย่างคุ้มค่ากับการลงทุนคุ้มค่า กับการรอคอยนะครับและก็ เจ็ดดาบนะครับ อาจจะมีสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมานั้น ของชาวปีกุลหลายๆท่านนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการรอคอย นะครับหรือการตั้ง ความหวังเอาไว้แต่บางทีก็ยังไม่ ได้เร่งรีบในการตะลุยนะครับอาจจะมีบางสถานการณ์อะไรก็มาทำให้ชาวปีกุลนั้นมีการชะงักนะครับมีการชะเง้อภาวะพะวงอะไรอยู่นะครับที่ทำให้ยังไม่เกิดผลสำเร็จนั่นเองนะครับจึงต้องมีการตื่นตัวในการที่จะทุ่มเทในเดือนนี้นะครับเพื่อที่จะพลิกสถานการณ์อะไรที่มันชักช้าอยู่เพื่อให้เดินหน้าพุ่งตัวนะครับแล้วก็เพิ่มพลังในการผลักดันนะให้เดินหน้าอย่างรวดเร็วต่อไปก็มีพลังมี passion มีกำลังประดุจแรงม้าเข้ามาเสริมให้เดือนนี้นะครับออกจากสถานการณ์อะไรที่มันชักช้าอะไรที่มันลาล้าละลังอยู่นะครับ ไปใบต่อมานะครับแล้วก็ความมั่นคงก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอัศวินถือเหรียญนะครับ ไปใบที่เก้านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะครับแล้วก็ความมั่นคงความเป็นเสถียรนะครับที่เกิดขึ้นอย่างเติบโตให้กับ ชาวปีกุลนะครับก็ถือว่าทิศทางการงานธุรกิจนั้นไม่ว่าธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่ธุรกิจที่ทำอยู่กับบ้านนะครับหรือธุรกิจ ที่ทำกับผู้อื่นร่วมกับผู้อื่นนะครับหรือในเรื่องของการเพิ่งเริ่มต้นลงทุน ก็ตามนะครับซึ่งบางคนอาจจะมีโอกาสนะครับในเรื่องของการนำเงินก้อนเงินเก็บมามาเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจของตัวเองนะครับอาจจะเป็นธุรกิจที่ทำอยู่กับบ้านก็ตามนะครับเป็นธุรกิจหย่อมๆแต่ก็จะมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะไม่ได้พุ่งเดินหน้ารวดเร็วอะไรก็ตามแต่ก็เดินทางด้วยความ เหมาะสมตามสเต็ปของความเติบโตรุ่งเรืองตามแบบขั้นบันไดนะครับก็ถือว่าเป็นสร้างความมั่นคงให้เกิดความเป็นเสถียรขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับไปใบที่เก้าที่บอกมานะ และก็ไปใบแรกนะครับ The World กับใบที่เก้าความสำเร็จความเติบโตในทุกๆสายการอาชีพนะครับที่ขยับขยายกว้างขวางอย่างต่อเนื่องและก็มีความมั่นคงความเป็นเสถียรกับความเติบโตรุ่งเรืองนั้นในเรื่องของเชิงการงานธุรกิจ นะครับของชาวปีกุนนะครับไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งประจำก็ตามหรือใน ธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับและก็บางท่านในเรื่องของการทำธุรกิจกับชาวต่างประเทศชาวต่างชาตินะครับก็มีการเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีอะไรที่เคยชะง้าชะงชะเง้อชะงักมีละเลละลัง นะครับมีภาวะ ห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ไม่พร้อมที่ไม่คาดไม่กล้าที่จะรีบตะลุยนะครับแล้วก็รอโอกาสนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมี พลิกสถานการณ์นะครับในการที่จะตื่นตัวขยันมากทุ่มเทมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ใจแล้วก็พลิกสถานการณ์ให้เดินหน้าต่อไปอย่างรวดเร็วในทิศทางที่ดีที่มีพลังมี passion ในการผลักดันนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับของชาวปีกุนนะครับใน เดือนมิถุนายนนี้นะครับการเงินของชาวปีกุนจะเป็นอย่างไรนะครับ กับการเปิดไพ่ห้าใบนะครับโดยปอกคร่าวๆนะครับโดยเมจิเชียนนะครับก็ถือว่าเป็นนัก สร้างรายได้ในทิศทางที่ดีที่เก่งนะครับที่สามารถหาเงินเก่งนะครับในเดือน มิถุนายนนี้นะครับเรือเมจิเชียนนะครับ มีความสามารถโดยเฉพาะพลังวาจาคำพูดคำจานะครับที่จะเป็นพลังดึงดูดเงินและก็ความรู้ความสามารถมากมายนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีเป็นนักแร่แปรธาตุที่ดีนะครับที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามา ด้วยความคล่องตัวรวดเร็วนะครับ หาเงินเก่งนะครับแล้วก็มาจากโครงการใหญ่ๆนะครับงานที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่เข้ามาเติมเต็มที่รายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงให้กับเจ้าปีกุนนะครับแล้วก็ไปไปต่อมาใครที่มีเป็นปัญหาทางการเงินนะครับก็จะได้รับการแก้ไขเยียวยาออกไปในทิศทางที่ดีนะครับ ใครที่มีสภาวะวิกฤตทางการเงินนะครับก็บางทีมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นโอกาสเข้ามาช่วยคลี่คลายให้นะครับซึ่งบางทีก็จะยื่นมือมาช่วยเหลือทางการเงินหรือไม่ก็บางทีก็ยื่นมือมาช่วยเหลือทางด้านการงานนะครับมอบงานโอกาสที่จะมีรายได้รายรับเข้ามาเพื่อได้มีรายรับมีผลประโยชน์ที่ออกจากสภาวะปัญหาทางการเงินนะครับ ก็ไพ่ใบต่อมานะครับ Judgment นะครับก็ถือว่า พลิกสถานการณ์คืนชีพทางการเงินมานะครับใครที่มีอุปสรรคปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับพลังปัญหานั้นได้รับการคลี่คลายออกไปได้รับการเกื้อหนุนเกื้อกูลยื่นมือมาช่วยเหลือหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีของท่านนะครับก็ส่งเสริมให้พลิกสถานการณ์อะไรที่การเงินที่ซบเซานั้นก็กลับมาฟื้นฟู ตื่นตัวสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับโอกาสของการได้รับเงินอะไรที่มีการตกค้างในเรื่องของการยังไม่ได้รับชำระเข้ามานะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มนะครับโอกาสของบางท่านเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนะครับอสังหาริมทรัพย์ที่อาจจะเข้ามาให้ได้รับด้วยสำหรับบางคนนะครับก็เข้ามาเติมเต็มต่างกัน เงินนะครับเพราะว่า Judgment นี้ขึ้นมาทั้งในเรื่องของ การงานนะครับการงานที่มีการฟื้นตื่นตัวขึ้นในทิศทางที่เติบโตมากยิ่งขึ้นก็ส่งผลให้มีรายได้รายรับเข้ามาที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับพลิกสถานการณ์นะครับถ้าใครเคยนิ่งเคยหลับอยู่ในลักษณะของสภาวะทางการเงินนะครับก็จะเข้ามาได้รับพลังที่ดีกับการเงินที่เข้ามาเติมเต็มให้ฟื้นคืนชีพสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ต่อไปนะครับทีนี้ ไปไปที่ห้าใบสุดท้ายนะครับในเรื่องของการเงินนะครับ ก็คู่ควรนะครับทางการเงินที่เข้ามาด้วยภูมิความรู้จิตวิญญาณดั้งเดิมของท่านนะครับที่จะดึงดูดเงินรายได้รายรับเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับก็พลังแห่งบุญวาสนาโชคชะตาของท่านนะครับพลังความดีก็เป็นพลังเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนทางการเงินให้ ท่านได้รับการคลี่คลายกับอุปสรรคปัญหาทางการเงินและก็มีพลังการดึงดูดเงินเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับก็ทำให้สภาวะทางการเงินของจ่าปีกุลใน เดือนมิถุนายนนี้นะครับก็มีความมั่นคงนะครับที่ตั้งพลัง จากหน้าที่การงานที่ท่านมีความสามารถรับผิดชอบบริหารให้เกิดผลประโยชน์มากมายนะครับและก็ด้วยโชคชะตาวาสนาและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูให้มีทิศทางของการเงินเข้ามาอุดมสมบูรณ์นะครับแต่ในเรื่องของรายจ่ายนั้นก็มีเช่นกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนักนะครับอะไรที่เป็นปัญหาก็ได้มีการรับการเยียวยาทางการเงินให้สู่สภาพที่เติบโตต่อไปเงินที่หาได้มาก็จะ ได้มาแล้วก็มีจ่ายกันเพราะโดยเมจิเชียนนั้นหาเงินเก่งนะครับและก็ใช้ไก่เก่งเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหาทางการเงิน ให้กับจ่าปีกุลแต่อย่างใดนะครับเมื่อเงินหามาได้คล่องก็แม้จะจ่ายคล่องก็ตามนะครับก็ตามให้เกิดความคล่องตัวทางการเงินนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของชาวปีกุลนะครับในเดือนมิถุนายนนี้กับการเปิดไพ่ห้าใบเช่นกันนะครับโดยพอประมาณนะครับในเรื่องสถานการณ์ความรักของปี กุลในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ อาจจะมีสภาวะอะไรเข้ามาทำให้เกิดความอึดอัดแปดดาบนะครับในความรักความสัมพันธ์ที่บางทีบางท่านอาจจะขยับขยื่นอะไรไม่ได้ในเรื่องของสภาวะของความรักนะครับ แล้วก็สามไม้เท้า นะครับก็ต้องคุยกันเจรจากันนะครับเพื่อความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับถ้ามีอะไรเข้ามาสร้างความอึดอัดสร้างความกดดันนะครับอย่าปล่อยปละละเลยนะครับแล้วก็สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆดีๆขึ้นมากับการเริ่มต้นกับสิ่งที่มีคุณค่าในความรักความสัมพันธ์หนึ่งเหรียญนะครับมอบความรู้สึกที่ดีๆให้กันอย่างมีคุณค่าไม่ว่าคำพูดคำจาการปฏิบัติก็ตามหรือมอบของขวัญของกำนันที่เติมพลังนะครับอาจจะเป็นสิ่งของทรัพย์สินที่มีมูลค่านะครับเพื่อคลี่คลายอะไรที่มันเป็นสภาวะของความ กดดันนั้นนะครับความอึดอัดต่างๆจะได้รับการคลี่คลายนะครับแล้วก็พยายามจะออกมานะครับอัศวินถือเหรียญนะครับก็ความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงจะได้เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะนำมาซึ่งความสุขอย่างมีค่าซึ่งกันและกัน นั่นเองนะครับไพ่ใบที่ห้านะครับไพ่ที่ออกมานะครับมอบความหวานความโรแมนติกนะครับอัศวินถือถ้วยนะครับที่เดินหน้าอย่างมั่นคงในความรักความสัมพันธ์และก็ อย่างมั่นคงนะครับที่เติมเต็มด้วยพลังเสน่หาด้วยความหวานความโรแมนติกนะครับเข้าหากันดูแลด้วยความใส่ใจด้วยความรักก็จะทำให้สถานการณ์ของความอึดอัดนั้นได้รับการแก้ไขในทิศทางที่ดีนี่อาจจะเป็นคำแนะนำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผ่านมาทางไพ่นะครับว่า เดือนนี้ผู้ที่เป็นชาวปีกุลนะครับอาจจะมีสภาวะในความรักความสัมพันธ์ที่มีความอึดอัดมีความกดดันนะครับที่บางทีก็ขยับกระเยื่อนอะไรไม่ได้นะครับพอจะขยับนิดก็จะมีปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับที่อาจจะส่งผลในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้างก็ตามนะครับที่มีเข้ามาในความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ทั้งด้วยการรู้จักคุยกันนะครับคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆที่มองถึงอนาคตที่มั่นคงซึ่งกันและกันและก็อย่างที่กล่าวมอบสิ่งที่เป็นของขวัญของกำนันให้อย่างมีคุณค่านะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาในการปฏิบัติที่ดีๆที่มีคุณค่าหรือการมอบของขวัญของกำนันเป็นสิ่งของที่มีมูลค่านะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าอย่างมั่นคงที่เข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็มอบความหวานความโรแมนติกเข้าหากันในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับความสำเร็จได้เฉลิมฉลองความสุขกันในทิศทาง ที่ดีนะครับกับไพ่ไทยสำรับสามถ้วยนะครับที่จะนำมาความสุขเบิกบานนะครับสำราญใจอาศัยอยู่กันในแต่ละวันด้วยความสุขนะครับกินดื่มหลับนอนกันด้วยความสุขเบิกบานสำราญใจในทิศทางที่ดีออกจากสภาวะปัญหาที่มันเป็นความกดดันในความรักความสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นคนคบหรือคู่รักก็ตามนะครับบางคู่แม้มันจะมีบางสถานการณ์ที่ห่างเหินกันก็ตามนะครับก็จะมีการส่งความรู้สึกดีๆที่หากันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความกดดันในความรักความสัมพันธ์นะครับแม้จะอยู่ไกลกันก็ส่งพลังดีๆเข้าหากันด้วยความรักที่หวานโรแมนติกเข้าหากันถึงกันด้วยทางโลกโซเชียลนะครับก็ทำให้ ความห่างเหินนั้นก็เหมือนอยู่ใกล้ชิดตัวไกลแต่ว่าใจนั้นอยู่ใกล้แนบสนิทอย่างมีคุณค่านะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับนี่ก็คือของคนที่มีคู่หรือคนที่เป็น คบกันอยู่ก็ตามนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดก็มีโอกาสนะครับความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับบางคนก็อาจจะมาจากเส้นสายการงานนะครับที่อาจจะเข้ามามาพบมาเจอแล้วก็สร้างโอกาสดีๆขึ้นในการที่จะ มีความรักความสัมพันธ์นะครับหรือบางทีก็จะมีการพบกันทางโลกโซเชียลนะครับการสื่อสารซึ่งกันและกันนะครับกับการสร้างมิตรไมตรีผูกพันขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ที่จะเริ่มต้นและก็จะจะพัฒนาต่อไปอย่างมั่นคงนะครับที่จะไปสู่อนาคต ของการที่จะเป็นคู่รักที่ดีๆเป็นคู่ชีวิตในอนาคตที่จะมีการผลของการแต่งงานเกิดขึ้นได้ที่ดูแลกันด้วยความรักด้วยความใส่ใจแม้จะเพิ่งเริ่มต้นในการคบกันในเดือนนี้ก็ตามนะครับแต่ก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงแล้วก็ไปสู่ของการแต่งงานเป็นครอบครัวในอนาคตได้เช่นกันที่มีเข้ามานะครับส่วนบางคนก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับที่บางทีนั้นก็อยากจะมีความรักนะครับแต่ก็บางทีก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับกับการที่จะหวังว่าวันหน้าจะได้พบรักที่ดีที่มีคุณค่าเข้ามาเติมเต็ม ให้ดังที่ใจหวังดังปรารถนานะครับหวังว่าจะได้มอบความรู้สึกดีๆที่มีอยู่ ที่พกไว้ให้ใครสักคนหนึ่งนะครับที่รออยู่ข้างหน้าก็จะได้โอกาสพบในโอกาสต่อไปนะครับแต่บางทีเดือนนี้ก็จะยังไม่เจอก็ยังต้องโสดกันต่อไปนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับของผู้ที่เกิดในปีกุนนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็ขอให้ชาวปีกุนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ